พี่น้องจ๋ามื้อนี้ทักทายกับมาดามแจ๋วกับเขาป่าคือเก่าค่ะ เบิ่งน้ำฝนตก ฝนตกน้ำท่วม เขาฮอดในป่าเห็ดพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศค่ำๆตอนช่วงบ่าย <laughs> บ่ายเด้อพี่น้องแต่ว่าค่ำแล้วค่ะ คำว่าย่างออกกำลังกายรอเบิ่งว่าสิเห็นเห็ดอีหยังบ่เป็นช่วงปลายฤดูแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาตามมาเบิ่งพี่น้องว่ามาดามแจ๋วสิเห็นเห็ดหยังบ่บ่ถือถ้าบ่มีเห็ดเฮาก็ถือว่าเป็นออกกำลังกายพี่น้องเนาะค่ะ ตามมาจ้า
พี่น้องเบิ่งหน่อยค่ะ
ปาดก่อเพิ่นพี่น้องคนละสะออนงามงามค่ะพี่น้องจ้ากำลังขึ้นใหม่ๆเลยเด้อค่ะเด้อมีแต่ก่องามๆพี่น้องจ้าเต็มอยู่พุ่นนี่กับแม่นเด้อพี่น้องกอนี่แล้วมาดามแจ๋วสิพามาเบิ่งกอนี่พี่น้องย่างมานำมาดามแจ๋วเบิ่งพี่น้องปาดบ่แม่นข่อยเหยียบเห็ดอีกบ่พี่น้องเบิ่งพวกเจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเห็นนำข่อยบ่นี่โอ้ยน้ำอย่าปักข่อยเด้อเบิ่งพี่น้องเบิ่งเห็ดทั้งนั้นเด้อนี่เด้อเห็ดดำพี่น้องบ่แม่นน้อยๆพี่น้องจ๋าพ่อหมู่เพิ่นนี่มีอีกพี่น้องจ๋าเบิ่งค่ะเบิ่งสั่นบ่พี่น้องสั่นบ่นี่เห็นบ่คะงามๆเลยค่ะเอามาเก็บนำกันบัดตานี้พี่น้องเบิ่งค่ะนี่ค่ะพี่น้องเห็ดดำเด้อค่ะเด้อนี่นี่ล่ะเห็ดดำพี่น้องอ่อนๆนี่ล่ะกำลังกินอย่างงามเลยค่ะเอามาเก็บนำกันบัดตานี้พี่น้องโอ้ยสวยสวยสวยโอ้ยอ่อนไหลหักซ้ำอันนี้สวยค่ะพี่น้องเบิ่งโอ้ยขี้ดินกันหลายๆงามคักอ่ะกองไว้นี่ก่อนเนาะอ่อนไหลมาเอาอีกจุ่มนี่โอ้ยงามพี่น้องเบิ่งค่ะโอ้ยกอเพิ่นพี่น้องเบิ่งขาเบิ่งโอ้ยสวยค่ะอ่อนซ้อนหลายพี่น้องปาดขออ่อนซ้อนคักอ่อนซ้อนแน่โพดโพเนาะจุ่มนี่พี่น้องบัดตานี้เบิ่งโอ้ยเบิ่งขาพี่น้องงามๆเลยค่ะงามว่าเป็นสาวซ้ำหน่อยเด้รุ่นนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาแนวใดข่อยบัดตานี้ตัดขาโลดเนาะกอนี่เนาะเบิ่งกอเพิ่นพี่น้องโ
เบิ่งก่อนเด้อ
เบิ่ง เบิ่งดอกพี่น้อง โอ้ย ตาสะอ่อนพี่น้อง ดอกเบิ่งแน่ นี่ ก่อเพิ่นพี่น้อง ไปงามคักงามแน่แท้เบิ่ง นี่ เบิ่งก่อนี่ โอ้ย โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง งามงาม ดึงขึ้นมาแล้ว เบิ่ง ขายาวๆพี่น้อง พะนะ โอ้ย ดอกนึง มาเบิ่งก่อนี่ว่าตานี่พี่น้องเบิ่ง มันบานเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ดึงขึ้นมาพี่น้องเบิ่ง งามๆเลยค่ะ คอยสะอ่อนพี่น้อง เบิ่ง ตัดขาบ่ตานี่ตัดขาพี่น้อง โอ้ย ขออนุญาตตัดขาพี่น้อง มันบ่ถนัดเนาะค่ะเนาะ ปาดพี่น้องจ๋า พวกเจ้าเบิ่งค่ะ ปาดฝนตกบ่เซาว่าซั่น ก็ยังพากันออก ปาดพี่น้องเห็ดดำหวานเด้อค่ะเด้อ เบิ่ง เบิ่งเหงาเพิ่นพี่น้อง มาดามแจ๋วสิเอามีดตัดงะขึ้นมาให้เบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ยจะมันงามกอนี่ ปาดพี่น้องเบิ่ง มันตะลุโตนเนาะ หนาวแล้วพี่น้อง เพิ่นก็จะเกิดเบิ่งแน่ ปาดพี่น้องจ๋า อย่างงาม พุ่นน่ะ กอบักใหญ่บักงามพี่น้อง เดี๋ยวมาดามแจ๋วสิตัดขาเด้ ตัดขาใส่ถุง อันนี้อีกพี่น้องเบิ่ง นี่อย่างงามเลยค่ะ ปาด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  มาเจอหมู่บักใหญ่พี่น้องปะตานี่ เบิ่งหมู่นี่ บ่แม่นหมู่น้อยๆพี่น้อง นี่ อันนี้อีกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แล้วนี่อีกพี่น้องเบิ่งแน่นี่ พาไปเบิ่งไกลๆพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ดอกเพิ่น โอ้ย มาดามแจ๋ว เข้ามา เลาะลองอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละพี่น้อง แดดก็ล่มตอนแรกมีแดดว่าสิบ่เข้าแล้วพี่น้องเบิ่งแน่ ปาดประมาณคักแท้มื้อนี้ข่อย บ่ทันเบิดเด้อพี่น้อง นี่อีกค่ะพี่น้องจ๋า นี่อีก นี่อีก เบิ่งแน่ค่ะ เอามาตัดขานำกันซะก่อนจ้า เบิ่งพี่น้องมาตัดขานำกัน พะน่ะ งามๆเลยพี่น้องจ๋าเบิ่ง โอ้ย ข่อยสิเฮ็ดแนวใดบัดตานี่ โอ้ย นี่อีกพี่น้องจ๋า บ่เห็น เหยียบเพิ่น เฮ็ดไปสลิดสะเล่าข่อยก็ได้ งามๆอ่อนๆพี่น้องจ๋า มาเลยพ้อหมู่บักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัดขากองไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ตัดกองไว้นี่ โอ้ยพี่น้องจ๋าข่อยก็บ่ได้ตั้งใจสิมาหาเห็ดปานใดเพราะว่าตั้งใจว่าสิอั่นตั้งใจว่าสิอั่นอันมาย่างออกกำลังกายแล้วก็ถ้าบ่ได้ก็บ่เอาจั่งซี้นะก็เลยบ่ได้เตรียมอุปกรณ์พร้อมอีกแล้วพี่น้องจ๋าขาตั้งกล้องก็บ่มีเบิ่งพี่น้องจ๋ากลุ่มนี้ข้อยก็เหยียบมันแปนแตดแหละพี่น้อง <laughs> เบิ่งแน่นี่เบิ่งโอ้ยแปนแตดแหละอยู่พี่น้องอยู่ใต้หญ้าเด้อเพิ่นขึ้น อันนี้ออกแล้วออกอีกอยู่เด้อพี่น้องเห็ดเห็ดดำเฮานี่ ออกดีค่ะพี่น้องจ๋าแกงแซ่บเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเห็ดดำพุ่นน่ะ เป็นเงาๆเลยพี่น้องโอ้ยกำลังขึ้นอ่อนๆอยู่ งามคือหยังนี่พี่น้องจ๋าเบิ่งเอามาตัดขานำกันบัดตานี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งเงานี่โอ้ยอ่อนซ้อนคักโอ้ยโอ้ยคือดึงยากแท้เอามีดตัดเอาบ่เบิ่งพี่น้องตะเว็นก็สิหนีจากข้อยเลยจะแม่นค่ำเร็วนี่ก็เห็ดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเกิดอยู่นำหญ้าพี่น้องนี่งามๆนี่อีกพี่น้องเบิ่งออเตาะอยู่นี่กำลังขึ้นโอ้ยยังสวยเลยค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเก็บกองไว้ก่อนเนาะแล้วค่อยตัดขาพี่น้องนี่ก็อีกจุ่มหนึ่งพี่น้องงามๆตุ่มๆอยู่ขึ้นเป็นกอเป็นกอเลยพี่น้องจ๋านี่เขาเอิ้นว่าเห็ดดำหวานเด้อพี่น้องเด้อกินแซ่บเห็ดอันนี้พี่น้องจ๋าแกงนี่แซ่บคือหยังนี่อีกกอหนึ่งพี่น้องโอ้ยงามงามดำเจ้าสิเด็ดอุ้ยขาดซ้ำโอ้ยอือข่อยก็ได้เด็ดกองซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเด็ดกองไว้นี่ซะก่อนจะค่อยตัดขานี่ค่ะนี่โอ้ยงามคักอย่าขาดท้องข่อยเด้อเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งอย่างงามเด้อค่ะเห็ดดำเด้อค่ะเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งกอนี่จะแม่นงามพี่น้องจ๋าบ่ทันเบิดพี่น้องจ๋าฟังมานี่มาพี่มาพี่มาพี่บัดตานี่พี่น้องป๊าดพี่น้องจ๋ากอนี่เบิ่งเบิ่งนำข่อยแน่นี่เบิ่งข่อยเอาใบไม้ออกเบิ่งกอนี่พี่น้องเบิ่งพี่ลามมาฮอดพี่นี่เบิ่งแน่พี่น้องนี่อีกนี่อีกพี่น้องเบิ่งงามงามบ่ทันเบิดเด้อจ้ะนี่บ่ทันเบิดพี่อีกพี่น้องจ๋านี่อีกพี่น้องป๊าดกำลังขึ้นสิเอาเมื่อเบิดบ่บัดตานี่ปัดกอพี่น้องเบิ่งแน่โอ้ยมาดามแจ๋วฟ้าวเก็บก่อนพี่น้องมันสิค่ำมาไปงามคักแถเบิ่ง อันนี้เบิ่งพี่น้อง ว่าในเบิร์ดค่ะพี่น้องจ้าพี่อีก เบิ่งพี่น้องนี่ปาดเห็ดดำ ปาดมันใหญ่ได้บัดตานี่ นี่พี่น้องเบิ่ง งามคัก อุ้ยก่อเพิ่นพี่น้อง เบิ่งก่อนี่ เบิ่ง ปาดเต็มไม้เต็มมือพี่น้อง บ่ทันได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้เบิดนี่ยังอีกบักหลายพี่น้อง มาพ้อหมู่บักใหญ่บัดตานี่ พี่น้องเบิ่ง ปาด มาไปงามแต่พี่น้องดอกกำลังงามๆ นี่กำลังพอกินเลยพี่น้องเด้อ กำลังแซ่บค่ะ เอาเก็บก่อนพี่น้องบัดตานี่ เบิ่งแน่นี่ งามๆพี่น้องจ้า โอ้ยสะอ่อนคัก พี่น้อง เบิ่งเนี่ยค่ะ โอ้ยเหงาเพิ่น นี่ มาดามแจ๋วขอเก็บกองไว้สักก่อนเด้อพี่น้องเด้อมัน มาผู้เดียวมัน ตัดขาให้เบิ่งยากพี่น้องจ้า จังมาคอยตัดขากันเนาะ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามานำ โอ้ยอันนี้ต้องตัดเอาพี่น้อง เบิ่งแน่พุ่นน่ะ ตัดงะเอาเบิ่ง เบิ่งพี่น้องสมใจอยากอีหลีค่ะ สมใจที่อยากเข้าป่าพี่น้องจ้าเบิ่ง เบิ่งก่อเพิ่นมีขี้ดินนำพร้อม เบิ่งดอกพี่น้องโอ้ย ข้อยละอ่อนซ้อน นี่ ดอกบักใหญ่พี่น้องจ้า โอ้ย โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง เก็บจั่งใดเบิดบัดตานี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปาด เห็ดดำพี่น้องข้อยละอ่อนซ้อน ปาดขึ้นมาให้เก็บอีกรอบนึงอะเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กลางเดือนพฤศจิกาแล้วเด้อพี่น้อง นี่ เบิ่งค่ะเบิ่งกองเพิ่น เดี๋ยวสิมาตัดขากันพี่น้องจ้ะ โอ้พี่น้อง ข่อยก็คือฝ่าวแท้ว่าตานี่ ยังหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอา ตัดขากองตัดขากองเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง โอ้ย เนี่ยพี่น้องเดือนนี้ก็เป็นเดือน บ่คิดว่าสิมาพ้อพี่น้องจ้าคิดว่าเพิ่นเพิ่นเบิดฤดูแล้วเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ค่ะ ย่างมาก็มาพ้อคือเก่าเนาะค่ะ มีทั้งเห็ด อ่า เห็ดถั่วก็ยังออกอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดถั่วก็ออก เห็ดดำนี่ก็ยังออกอยู่พี่น้อง เบิ่ง ขาเพิ่นมีหญ้าพี่น้องจ้า จะไปตัดอีกที่หนึ่งเนาะมาดามแจ๋วกับฝ่าวเติบอยู่ โอ้ย ฝ่าวหยังพี่น้องย่านย่านบ่ทันเขาทำงานค่ะ เพราะมาดามแจ๋วทำงานอยู่ร้านอาหารต้องไปเข้างานใหม่หกโมงแลงพี่น้องจ้ากว่าสิขับรถไปอีกเนาะ ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบนาทีพู้นล่ะพี่น้อง เก็บบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องจ้าเพราะว่ามันฝ่าวเนาะค่ะเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดามแจ๋วขออนุญาต ตัดขาดีๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อเก็บใส่ถุงก่อนบัดตานี่ มันฝ่าวเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็เก็บเห็ดจนค่ำเนาะเดี๋ยวมาดามแจ๋วก็ลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าค่ะฝากคลิปไว้ในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปเก็บเห็ดส่งท้ายฤดูกาลพี่น้องจ้าหมานคือเก่าค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้า